Balance แตะ2ขอนะครับลองดูครับ จะถูกใจปลาหรือเปล่า โดนครับ กด เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นยี่สกนะครับ สวิงไม่มีนะครับมือล้วนๆนะครับเดี๋ยว แรงเขา รู้อยู่นะครับยี่สกแรงขนาดไหนนะครับ คัน 1.8 คันตกกุ้งนะครับ เหนียวเหนียวหวานๆกันไปครับ <laughs> ไม่ยอมอ่ะ หมดแรง หมดแรง หมดแรงหมดแรง โอเคครับ สายประมาณนี้ ปลายี่สกครับ